สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับ ความประทับใจที่ผมใช้ไอตัวแบต Energizer นะครับที่ผมเอามาขายนี่แหละ แต่มีโอกาสได้ใช้แล้วก็ เกิดความผิดพลาดจากทางรถยนต์แล้วได้เห็นประสิทธิภาพตัวแบตที่มันเยอะมากๆนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยมีวันหนึ่งนะครับ ผมไป dyno กับทีมงานเพื่อจะจูนรถแข่งนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยรถมีปัญหาเรื่องระบบชาร์จไฟนะครับ แต่เราไม่รู้ว่ารถมีปัญหาเรื่องระบบชาร์จไฟนะครับ ก็คือประเด็นคือเราจูนบน dyno นะครับตั้งแต่ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ จนถึงบ่ายสองนะครับ ประมาณ ห้าสิบ run นะครับ โดยที่มีไฟรูปแบตโชว์นะครับ ตอนแรกเราก็คิดว่า เฮ้ย ไฟรูปแบบมันโชว์เนี่ย มันอาจจะมาจากพวกกล่อง ดี ซี หรือ capa อะไรเสื่อม แต่จริงๆแล้วเนี่ย ประเด็นคือสายไฟของไดชาร์จเนี่ยครับ มันไม่ได้ติด ไม่ได้ถูกเชื่อมต่อกับตัวแบตเตอรี่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ห้าสิบ run ที่ผม run ไปนะครับ บน dyno รถนะครับ run เปล่าๆ ด้วยพลังงานแบตเตอรี่ที่ใส่ของ Energizer ไป ซึ่งผมกับทีมงานก็ เฮ้ย โห แม่งเจ๋งว่ะ เพิ่งรู้ว่ารถเราเนี่ยจูนมา ห้าสิบ run ประมาณ สอง ชั่วโมงกว่า โดยที่ไดชาร์จไม่ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่เลย เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่ผมรู้เลยก็คือวันนี้คือเซลล์แบตด้านในนะครับของ Energizer เนี่ย แข็งแรงทนมากแล้ว แล้วก็เรื่องของพลังไฟเนี่ยเหลือเฟือเลยที่จะใช้งานกับรถบ้านทั่วไป อันนี้เคสแรกนะครับที่ผมเจอบน dyno ต่อมาเคสที่สองนะครับ เราไปสนามกันครับเพื่อ test รถแข่ง วันที่ไป test รถแข่งเนี่ย โอเคเราก็คิดว่าเราแก้ปัญหาไฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไป test วิ่ง อ่าพี่หนึ่งบานะเป็นคนขับนะครับ ไป test วิ่ง วิ่งได้ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ เข้ามาไฟแบตเตอรี่โชว์นะครับ พอไฟแบตเตอรี่โชว์เนี่ย เราลองมาวัดไฟจากไดชาร์จ เข้าแบตเตอรี่ อาการเดิมเลยนะครับ ไฟชาร์จไม่เข้านะครับ ไฟชาร์จไม่เข้าเนี่ย เกิดจากตัวปัญหาสายไฟภายในรถแข่งนะครับ ที่มีปัญหาคือไฟที่ชาร์จจากไดชาร์จเนี่ยเข้าไปไม่ถึงตัวแบตเตอรี่นะครับ ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ เราหาเจอสาเหตุในวันนั้นก็คือ ตัวเชื่อมต่อขั้วของสายไฟไดชาร์จเนี่ยมันหลุดออกจากกันนะครับ แต่ที่เซอร์ไพรส์อีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนงงว่าเฮ้ย รถวิ่ง สอง ชั่วโมง แบบไม่มีไดชาร์จเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมรู้คือหรืออยากจะมาแชร์ให้ฟังวันนี้คือไอตัวแบต Energizer เนี่ย ทนมากพลังงานเหลือเฟือนะครับ รถแข่งสามารถวิ่งในสนามพีระนะครับ ได้ประมาณ สอง ชั่วโมงหรือ หก session นะครับ โดยที่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วเรามารู้ที่หลังว่าไฟไม่ชาร์จ เพราะว่าไฟแบตเตอรี่มันขึ้นโชว์นะครับ มาสังเกตดูที่หลัง แต่รถก็ยังสตาร์ทได้ปกติ เราก็ซ้อมมาได้เกือบทั้งวัน เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากแชร์ให้ทุกคนรู้ว่า เอ้ย แบตจริงๆ หรือแบตที่คุณภาพดีจริงๆเนี่ย เวลามันเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รถเรามันจะไม่ดับทันทีนะครับ มันจะใช้ไปได้อีกระยะหนึ่งสักพักเลยใหญ่ๆนะครับ ก็ช่วยให้เราเข้าที่ปลอดภัยได้นะครับ หรือหาร้านแบตเตอรี่ service ได้ครับ ถ้าเป็นแบตที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ย ถ้าเกิดไฟไดชาร์จ ชาร์จไม่เข้าแป๊บเดียวขับ ประมาณ สิบ นาทีก็หมดแล้วเนี่ย อันนี้ก็เคยเจอ อันนี้คือความ คิดเห็นหรือสิ่งที่ผมเจอมากับตัวกับแบตตัวนี้อยากจะมาแชร์ให้ฟังนะครับ